ค่ะแม่ลูนีกดตะกร้าได้เลยนะครับอยู่สวีเดนก็กดได้นะครับ <coughs> อยู่สวีเดนก็กดตะกร้าได้นะครับ ตั้งไว้แล้วจะขายหมูแค่3 เดือนพอ เดี๋ยวกลับไปที่บุรีรัมย์เดี๋ยวไลฟ์เสื้อสัก2 รอบได้เก็บเงินไว้หน่อยไม่รู้ว่าจะขายได้ดีเหมือนเดิมหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวจะเก็บไว้สัก ไลฟ์สัก2 รอบไลฟ์เสื้อสัก2 รอบพอจะได้เก็บเงินสัก 5-6 พัน ขยันและเก่งมากค่ะรู้ทุกคนทุกวันนี้มันแบบถ้าไม่ขยันก็จะทำยังไงล่ะอยู่กันยังไงครับถ้าไม่ขยันเนี่ย ก็หมดตังค์ไม่มีอะไรใช้กันพอดี ประหยัดสุดๆแล้วนะทุกวันเนี่ยซื้อเสื้อผ้าน้อยมากเลยนะ แต่ก่อนซื้อเยอะมากเลย ทุกคนครับกดตะกร้าให้ผมหน่อยนะครับ1 บ้านนะ มีปลายทางนะสบู่ตอนนี้มีปลายทางนะครับ คืนทุนละเหลือแต่กำไรอะตอนเนี้ย ปกติอยู่บุรีรัมย์หรือกทมครับปกติอยู่บุรีรัมย์ครับแต่ว่าถ้ามีงานผมก็จะเข้ากทมครับ น้องฟอยังไม่หายสบายเหรอใช่ครับมันเหลือแต่ไออะครับแต่แบบไม่มีไข้ไม่มีอะไรนะ รวยๆนะลูกขอบคุณครับน่ารักมาก support กันได้นะครับในการซื้อสบู่เรา สบู่หล่อแท้ ตอนนี้ยอดขายไปกี่แล้วอุ้ย781ชิ้นแล้ว เป้าหมายเราขอ 1,000 พอ เป้าหมายเรา 1,000 พอ ที่เหลือก็จะขายเรื่อยๆแล้วเนี่ยได้เริ่มได้กำไรเริ่มได้อะไรแล้วเนี่ยหลังจากนี้ก็คือได้กำไรแล้วหาตะกร้าไม่เจอครับอ๋อสวีเดนไม่มีเนาะลืมไป รวยๆนะลูกขอบคุณครับ ทุกคนกดตะกร้าได้เลยนะครับรอกลับ สั่งหลังบ้านก็ละ99อ๋อโอเคได้เลยครับได้เลย <coughs> ต้องหาอะไรทำครับเพราะว่าใกล้จะรับปริญญาแล้วรู้สึกว่าหมดงบเยอะแน่นอนรับปริญญา ไหนจะค่าชุด ค่าอะไรอีกเตรียมพร้อมค่าแต่งหน้าค่าตากล้องอะไรอย่างเงี้ยหมดเยอะแน่นอนครับ ได้อะไรใหม่ๆมาบ้างไหมที่ไปไลฟ์สดกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โอ้ได้เยอะเลย ได้เยอะเลยครับแล้วก็ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ <laughs> มาตามเยอะมากจริงๆเขาน่ารักนะ FC เขาก็น่ารักนะทุกคนเขาก็มา support เรานะมาซื้อสบู่ตามที่หลังอีกอะเมื่อวานก็ไม่อะไรก็มากดตั้งเยอะเลย หมายถึงตอนหน้าใสขึ้นจริงหมดไปแล้ว4 ก้อนโอ้โหขอบคุณครับน่ารักมาก น่ารักมากอุ้ยถ้ามีโอกาสไปไลฟ์กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อีกเนาะ แบบเอาหมูไปไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขอสักแบบ 1,000 ออเดอร์
อาจจะเยอะงานแต่ละ
ใช่ทั้งปีจริงๆเขาแบบ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับเพราะว่า เขาอายุแค่25คือเป็นพี่ฟอร์ดแค่ปีเดียวแล้วเขาเก่งขนาดเนี้ย คือเขาเก่งมากเลยนะเขาอายุเท่านี้แล้วเขาเก่งมากอ่ะไม่อันนี้ผมไม่ได้ว่านะตอนแรกผมคิดว่าเขาแบบอายุประมาณแบบ เยอะแล้วเพราะว่าไม่ได้ว่าหน้าตาเขา อายุเยอะนะหมายถึงว่าเขาเก่งอ่ะ เขาเก่งมากจนรู้สึกว่าเฮ้ยเขาอายุเท่านี้เหรอแบบเขาผ่านประสบการณ์ชีวิตมาแบบ เขาคิดว่าประมาณ28อะไรอย่างงี้ตอนแรกเนาะ ไม่ได้ว่าเขาหน้าไป อายุเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะหมายถึงว่าประสบการณ์เขาอะโคตรเยอะเลยแบบจนรู้สึกว่าเฮ้ย25เองเหรออะไรอย่างเงี้ย เก่งมากทุกคนอุ้ยขอบคุณครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบอ่ะออกคอนเสิร์ต แล้วเป็นแบบหัวหน้าวงด้วยแล้วก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์อีกหลายๆอย่างเจ้าของฟินคลับอีก ทุกคนลองคิดดู เขาทำได้ขนาดเนี้ยเขาแบบ เก่งมากอะหาเงินได้วันหนึ่งอะกี่ล้านอะ โหดมาก เป็นแรงบันดาลใจเลยจริงๆครับและฟออายุ24อะฟอยังทำไม่ได้อย่างขนาดนั้นเลย ตัวจริงเขาน่ารักมากผิวดีมากอะเหมือนใช้สบู่ออเรนจ์อะ <laughs> ผิวดีมาก อะไรนะครับ คลิปฟอร์ดเหรอ อ๋อฟอร์ดตัดแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่ sound ครับแต่ว่าคร่าวๆประมาณ2 นาทีกว่าครับให้แกดูแล้วเมื่อเช้า เดี๋ยวฟอร์ดส่งให้ มีเวลาก็ไปขึ้นคอนเสิร์ตกับเขาได้นะได้อะไรนะครับ ลงแค่ช่อง TikTok เหรอครับ แอปฟ้าเหรอ โอเคครับ มีเวลาก็ไปขึ้นคอนเสิร์ตกับเขาได้นะได้ครับเดี๋ยวมีโอกาสผมไปแน่นอน โอกาสถ้ามีโอกาสผมไปแน่นอนจริงๆ อ่ะกดตะกร้าให้ผมหน่อยเร็วหนึ่งบ้านหนึ่งบ้านอุ้ยขอบคุณครับมาแล้ว ล่าสุดวันนี้ออกรถอีกแล้วเก่งมากเลย จริงฟอยังไม่มีรถขับเลยเนี่ยมีแต่มอไซค์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่กระแตเดี๋ยวฟอร์ดก็ทำได้เหมือนบอสบิ๊กเก่งมาก ไปครับ support ซับใจกันนะครับ ขอ10บ้านพอวันนี้ไลฟ์ไปเรื่อยๆครับ หมดละเดี๋ยวปีนี้ก็จะเก็บเงิน ให้ได้เยอะๆแม่โอนค่าซักผ้าให้300นะลูก <laughs> อุ้ย ขอบคุณครับ ซื้อสบู่ผมกัน